กิจกรรมเยอะจริงๆเลยค่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้เป็นกิจกรรมของเกงกิเองนะคะ เขาลงทะเบียนไว้เพื่อจะได้รับนะคะ จะเป็นลูกปลาค่ะ ลูกปลาภูเขา เรียกว่ายามาเมะนะคะ จะเป็นปลาที่อยู่ในน้ำเย็นในฤดูหนาวของญี่ปุ่น เพื่อกระตุ้นให้เด็กมีการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็มีภาชนะที่ใส่น้ำทั้งหมดนี้คือฟรีนะคะ จากทางเมืองเขาเป็นคนสนับสนุนมาค่ะ เรามีหน้าที่คือเอาไว้ในที่เย็น แล้วก็ตอนแรกก็จะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยละค่ะ พอสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ เขาก็จะฟักเป็นตัว ฟักเป็นตัวอ่อนเล็กๆ น่ารักน่ารัก มีท้องโตๆอย่างเงี้ยค่ะ ว่ายไปว่ายมาเนี่ยนะคะ เราก็จะมีหน้าที่ต่อไปก็คือการเอาน้ำออกนะคะ จะมีเปลือกไข่ที่มันออกจากตัวแล้วก็ต้องหยิบออกโดยใช้ตะเกียบนะคะ คีบออกให้น้ำมันสะอาดนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าน้ำสกปรกก็ต้องเปลี่ยนน้ำด้วยนะคะ เกงกิเป็นคนอยากเลี้ยงนะคะ แต่สุดท้ายก็ต้องลำบากปาปาโจอยู่เหมือนเดิมละค่ะ